อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ถูกปล้ำคือราศี ราศี ราศี กันครับ
คือใน12ราศีเนี่ยชัดเจนว่าชาวราศีกันดาวอังคารโคจรเล็งดวงชะตาดาวอังคารนั้นหนาคือความหื่นกระหาย โคจรในเรือนคู่ก็จะเกิดความหื่นกระหายมากระทำต่อกายให้ชาวราศีกันนั้นตกอกตกใจแต่อาจจะมีอาการดีใจตามมาส่วนใครที่ มีเกณฑ์อยู่ในเรื่องของการเสี่ยงหมายถึงว่า แฟนไม่มี โสด แถม บ้านอยู่ในซอยลึก กลับบ้านดึกซอยก็เปลี่ยว อย่างเงี้ยระวังตัว ไปไหนมาไหนใช้แท็กซี่ รถสาธารณะแล้วกัน มันมีโอกาสจะเจอคนแปลกหน้าหลากหลาย ก็ต้องระวัง เพราะนั้นเอาเถอะครับ ถ้าคิดว่าตัวเองจะเป็นภัยแล้วมันนำมาสู่ความเจ็บปวดหรือเสียหายในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะการถูกปล้ำ ก็ต้องหามาตรการระมัดระวังตัวในช่วงนี้โดยเฉพาะตลอดเดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์มันมีเทศกาลหลายเทศกาลที่จะนำไปสู่เหตุการณ์ดังกล่าวแล้วก็ในช่วงเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังการถูกจี้ปล้นด้วยเพราะอังคารเนี่ยแปลว่าการถูกทำให้ตกใจ การใช้มีดหรือของมีคมอีกประการก็ต้องระวังเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ถูกปล้ำได้แก่ชาวราศีกันฟันธงครับ